เล่นดีกว่า อ้าวพี่ไม่ แย่งพี่เล่นอีกแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย เล่นสเก็ตบอร์ดที่เพิ่งซื้อมาใหม่
อยากเล่นมั่งอ่ะ
ถ้าอยากเล่นก็ต้องบอกยิงฉุบ
โอ้เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ
มาไม่ได้ต้องปล่อยยิงฉุบมา จะ
ยาว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เออ ปัสดา
เอาใหม่
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปัสดา
ยังยิง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ปากกระเป๋ายิง ฉุบ เย้พี่ชนะ ขอตัวไปเล่นก่อนนะบาย เล่นดีกว่า อ้าวพี่ ไม่ แย่งพี่เล่นอีกแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย
คนมาอยากเล่นด้วยช่วยไม่ได้
เออได้จำไว้ หนึ่ง นั่นไง พี่บอกแล้วอยากแย่งพี่เล่นเอง เป็นไงล่ะ ที่หลังก็จำไว้ว่าอย่าแย่งเล่นอีก แล้วที่
ไปกันได้
ไปเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่